สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องหนูรงค์พาเบิ่งพาทำนะคะ สิพามาเบิ่ง นี่ค่ะ บักถั่วฝักยาวค่ะ คุณยายเพิ่นปลูกไว้ ยายชื่อหยังคะ
นางสู้จ้า
มือโล
เออ
ยายเนาะค่ะ ยาย ยายสู้เนาะจ้าเนาะ จ้า จ้า หม่องนี้อยู่บ้านไหนคะนี่
อยู่บ้านอ่าง
บ้านอ่าง บ้านอ่างศิลา
จ้า
บ้านอ่างศิลา
จ้า
ตำบลอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ หนูมาเบิ่งบักถั่วนำยายน่ะนะคะ เห็นปลูกดกดกแหม
จ้า
บักถั่วยายนี่พันธุ์หยังคะยาย
บ่ฮู้พันธุ์ ตลาดค่ะ ซื้อนำตลาด
ซื้อนำตลาดมาเลย บ่ได้เลือกพันธุ์บ่คะ
บ่ ซื้อเขาเฮ็ดเป็นถุงมาขาย สามถุง 100
อ๋อ สามถุง 100 ก็ซื้อมาเลย
จ้า
ยายดูแลจังไดคะในการปลูก คือดกแท้
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย
ปลูกไปธรรมชาติ ดูแลธรรมชาติ
อ๋อ ธรรมชาติอย่างเดียว
จ้า
ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอีหยังอยู่บ่คะ
ใส่แต่ฝุ่นแต่ปุ๋ยบ้านเฮานี่ล่ะ
ฝุ่นขี้ ไอ้
ฝุ่นขี้งัวเฮานี่ติ
อ๋อ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
ยายฉีดยาอยู่บ่คะ
โอ้ย ข้อยฉีดยาอีหยังก็กำบง แมงบงอีหยัง เขาเอิ้นยาอีหยัง เป็นซอง 20 บาทนะ
อ๋อ
อะโคโรว่าหยังนี่ล่ะ
มันก็บ่ได้เป็นอันตราย
บ่ เนาะค่ะ บ่ เนาะ บ่ บ่มีหยัง ฉีดแล้วก็ฝนตกห่ำ
อ๋อ ฉีดแล้วก็ฝนตกห่ำ
แม่น
แต่หน่วยงามคักเนาะค่ะแม่
จ้ะ
ดกอีหลี เบิ่งให้แม่พาย่าง
ย่างมาทางพี้ เออ
ได้ขายแล้วบ่คะแม่
ขายแล้ว ขายหลายเทื่อแล้ว สามเทื่อแล้ว
อ๋อ ขาย เทื่อละ ขายไส
70 80 บาท
แม่ขายตลาดได้คะแม่
ขายเอง ขายเองอยู่ร้านลูกชิ้นนี่ล่ะ
อ๋อ ขายเอง ปลูกเอง ขายเองเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ ปลูกเอง ขายเอง
บ่ได้เน้นการตลาด บ่ได้ขายออนไลน์เนาะค่ะเนาะ บ่ แค่นี้ทันขายอยู่บ่คะ หลายๆ แบบนี้นี่
ขายเบิดซุมื้ออยู่เลยล่ะ
ขายเบิดซุมื้อเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
หน่วยงามอีหลี ยายปลูกหลายอยู่บ่คะในการปลูกแต่ละรอบ
ก็ปลูกเท่านี้ล่ะ
ปลูกเท่านี้
จ้ะ
อู้ แต่ได้ขายตลอดเลยแม่นบ่คะ
แม่น
ถือว่าผลผลิตดีมากเลยนะคะ แล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย
บ่
ปุ๋ยสาร ไอ้เคมีบ่ได้ใส่เลย ใส่
นบให้ฝนเซาอยู่ สิไปเอาปุ๋ยหมากมาใส่
อ๋อ
ให้หมากมัน
ค่ะ
ใสๆ งามๆ
ขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะนี่
จ้ะ หมากมันบ่อยากสดชื่นปานใด มันบ่มีปุ๋ย
แต่ก็งามแฮง
ข้อยก็ว่าข้อยมือดีขนาดอยู่
แม่นบ่คะ
ปลูก
วิธีการปลูก ยายปลูกก็บ่ได้ปลูกพิเศษกว่าคนอื่นเลย
ปลูกธรรมชาติ ปลูกธรรมดา ปลูกแล้วก็บ่รดน้ำ <laughs> ฝนตกมาใส่แล้วเลย
โอ้ย สำบายขนาดเนาะ
เออ
มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งแม่ขายได้หลายปานใดคะ
ขายได้มื้อละ 100 มื้อ 70-80 นี่ล่ะ บ่เก็บหลาย เก็บเอาแต่หน่วยใดมันตรง
อ๋อ เลือกเก็บเอาหน่วยงามๆ หน่วยตรงๆ
หน่วยงามๆ มัน
บ่ได้ฟ้าวขายปานนั้นเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้ฟ้าว ตลาดเขาบอกเขาเก็บไปส่งอยู่ ยายเขียวน่ะ แต่ว่าเขาบ่ได้ส่งเนาะ
บ่ได้ส่ง
บ่
เพราะว่าเฮาขายอยู่หน้าร้าน เฮาก็บ่ทันขายเนาะ
ก็พอได้ขายอยู่ มื้อวานนี่ก็เก้ามัด 10 มัดก็ได้ขายเบิดอยู่ มัดสุดท้ายมันแม่ใหญ่แหวบ่มื้อวาน
ดีกว่าอยู่ซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ จ้ะ ปลูกไป หรือออกกำลังกายไปนำเนาะจ้ะเนาะ
เห็นบ่ล่ะ มันบ่มีปุ๋ย มันก็ดอกแค่แด ออกมามันบ่สดชื่น
หน่วยละบาท
ซุมื้อนี้ขายจั่งใดคะ
ขายกำละ 10 บาท
กำละ 10
เฮ็ด 15 หน่วย 16 หน่วย ต่อ 10 บาท
แต่ก็คัดแบบหน่วยงามอีหลี
คัดแบบงาม
ค่ะ สุดท้าย อยากให้แม่แนะนำแหน่ว่า คนอยากปลูก เขาสิปลูกจั่งใด เริ่มต้นจั่งใด
ว่าจั่งใดฮะ ไผอยากปลูกนำเบิ่งเด้อ
<laughs> อยากปลูกก็ปลูกโลด เพราะว่าบ่ได้ดูแลอิหยังเป็นพิเศษเนาะค่ะเนาะ
จ้า อยากปลูกก็ปลูกโลด บ่ได้ดูแลมากมาย
ค่ะ
ธรรมชาติ
โอเค
หญ้าข้อยก็บ่ได้เอา บางทีแล้ว ปลูกถิ่มปลูกป๋า
ปลูกถิ่มปลูกป๋าก็ได้กินได้ขายนะคะ
จ้ะ
สั้นๆ นี่สิมันสิบ่ได้หน่วย
หน่วยแบบงาม งาม งามอีหลีจ้ะ งาม บอกได้แต่ว่างามอีหลี
เบิ่ง ค่อยเบิ่งนำแหน่ โอ้ บัดเบิ่งจั่งซี้จั่งฮู้จักว่ามีแต่หมากเนาะ
แม่นค่ะ มีแต่หมากอีหลี
เออ
งามอีหลี ผู้ใดอยากอุดหนุนนะคะ ยายสู้อยู่ในปั๊มพีทีนะคะ
เออ
ขายลูกชิ้น ขายถั่วฝักยาว เก็บเองค่ะ บ่ต้องห่วงว่าไอ้สิมีสารเคมีนะ
ขายลูกชิ้น ขายในถั่ว ขายหมากถั่ว
ขายสู่สิ่งสู่อย่าง <laughs> ปั๊มพีทีบ้านอ่างศิลานะคะ ทุกคนค่ะ
จ้ะ
มาอุดหนุนคุณยายได้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ วิธีเลือกหน่วยเก็บยาย เก็บแนวใดคะ
เก็บหน่วยมันใสๆ ตึงๆ หน่วยมันขาวๆ ใส
ๆ อ๋อ เก็บกะหมุนๆ
นี่มันบ่ทันพอเก็บเลย
อ๋อ แบบนี้เนาะค่ะ
เทื่อข้อยก็หมุน เทื่อข้อยก็หักโลดคือกัน
นี่ดิ นี่ดิ
เออ จั่งซี้นี่ล่ะ
อ๋อ
นี่
วิธีการเก็บเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ก็ต้องเลือกเอาหน่วยใสๆ ซะก่อน
แม่น ใสๆ ขาวๆ มันสิเฒ่าก่อน ไผอวบ
ๆ ค่ะ หน่วยงามๆ แบบนี้นะคะ
จ้า